เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็ขีดไม่แนวทางลาวพัฒนา วันพุธที่สามสิบสิงหาสองห้าหกหก ลาวพัฒนามื้อคืน วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดมื้อคืนนี่ก็ออก สี่แปดศูนย์ เลขล่างก็ออกหกสี่ เจ้าของแอดมื้อคืนนี่จับคู่ว่าเขาเนาะพี่น้อง จับคู่ว่าเขา แต่เลขวิ่งกับเขาแปดเขาตัวเน้นอยู่ แปดกับห้าเน้นที่แปดกับเขาแปด ส่วนจับคู่ก็มีทหารศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ บัตรแปดศูนย์ติดกันบ่ได้จับเนาะพี่น้องนี่แปด แปดศูนย์นี่ติดกัน บ่ได้จับแปดศูนย์ ศูนย์นี่เดินดีขนาด เอามาตามกันต่อวันพุธที่สามสิบสิงหาสองห้าหกหก วันพุธคิดว่าเลขสิบ่มีศูนย์สิบ่มาพี่น้องบ้านนี้ ศูนย์มันมา สี่งวดหางวดติดล่ะ สามศูนย์ศูนย์สามอยู่นี่แล้วก็มายังมาแปดศูนย์อีก ก็เลยบ่จับเอาแปดศูนย์นี่แปดกับศูนย์ติดกันบัดเจ็ดศูนย์บ่จับห้าศูนย์หกศูนย์ก็จับบ่จับตัวเดียวก็คือแปดศูนย์ แปดศูนย์นี่บ่จับ แต่เลขวิ่งกับเขาตัวเน้นอยู่เนาะพี่น้องเลขวิ่งโลด เขาตัวเน้นอยู่ อ่ะมาเบิ่งไปนำกัน วันพุธ สามสิบ สิงหาหกหก ลาวพัฒนา ก็มาเบิ่งเลขติดเลขวิน สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เลขติดเลขวิน มามักแอดจับกระจับเอาอยู่ในสี่คู่ได้พี่น้อง วิ่นเอาคือเก่าในสี่คู่นี่ จับ จับคู่บนล่าง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง เลขบ่มีหนึ่งเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยห้าหนึ่งกันวะ ห้าสอง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ในตารางบ่มีหนึ่ง ห้าสองครับพี่น้อง ห้าสอง สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด แปดสอง แปดสาม สองเจ็ด กันเบิ้ลเนาะพี่น้อง กันเบิ้ลแปดแปด แปดมันชน กันเบิ้ลแปดแปด บนล่าง บนล่างวิ่งลูด สี่ บนล่างวิ่งลูดสี่กับสาม บนล่างวิ่ง สี่กับสี่กับสามเน้นที่สี่ ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดสี่ สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด ส่วนติดสามกับตัวกันตัวร่องนะพี่น้อง ตัวกันตัวร่อง ห้าสามแปดสามตัวกันตัวร่อง บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูดสี่ ส่วนตัวเน้นก็คือ สี่สอง สี่สามตัวเน้น สี่เจ็ดเน้นติดสี่ได้พี่น้อง เน้นติดสี่ คิดว่า วันพุธ ศูนย์คือขีบมานะพี่น้อง ห้าสามตัวกันตัวร่องนี่พี่น้อง ห้าสามเป็นตัวกันตัวร่อง แล้วก็แปดสามกับตัวกันตัวร่อง เพราะว่าเลขวิ่งลูดสี่กับสามเน้นที่สี่ ติดสามกับตัวกันตัวร่อง อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ลาวพัฒนา วันพุธที่สามสิบสิงหาสองห้าหกหก เลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินก็มี แปดศูนย์ สองสาม สี่ห้าเจ็ดแปด ส่วนจับคู่บนล่างก็ห้าสองห้าสามห้าเจ็ด สี่สองสี่สามสี่เจ็ด แปดสองแปดสามแล้วก็สองเจ็ด กันเบิ้ลได้พี่น้องเพราะว่าแปดมันชนกันเบิ้ลนี่ก็คือ แปดแปดนี่คือกันเบิ้ลนะพี่น้องกันตัวกัน มักกะจัดขัดกระพาน คือแนวทางลาวพัฒนาวันที่สามสิบ สิงหาสองห้าหกหกมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักกะผ่านไป สองทุ่มครึ่งของวันพุธขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห่งสู้ผู้สู้คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม